สวัสดีครับเราอยู่ที่โค้งบางซื่อนะฮะขบวนที่มาคือขบวนสามสี่ศูนย์
การเมืองก็เพราะนะครับสามสี่ศูนย์จาก
แก่งคอยกรุงเทพ
วันนี้พขร
ได้เป็นรถดีเซลราง
สั้นกระทัดรัดนะ
มีน้าปิงนะฮะทำขบวนมา มีแค่สองตู้เท่านั้น
โอ้โหสั้นน่ารักมาก
ยังกับรถ feeder เลยนะฮะแต่วิ่งไปไกลถึงแก่งคอย
มาแล้วหนึ่งสองสี่ห้าทำมาแล้ว
โอ้เสียงมาเงียบๆมาก
สวัสดีครับ
อ่าน้าปิงสวัสดีครับ น้าปิงออกมาโบกมือให้เลยนะครับ มีน้องๆบนขบวนรถไฟครับโบกรถให้ หน้าตาคุ้นๆ เหมือนคุณไอ โคโคนัทสเตชันเลย ไม่เคยเจอตัวจริงหรอกแต่เคยเห็นหน้าตา ในช่องเขานะน่าจะใช่ใส่เสื้อสีแดงด้วย ผ่านไปแล้วครับ เป็นขบวนมิตรภาพนะฮะ <laughs> โบกมือกันตั้งแต่พอคนรอยันผู้โดยสารเลย ส่วนคนถ่ายก็โบกมือกลับนะครับเทค ขับรถตามมาที่ บางซื่อนะฮะรถแก่งคอยยังจอดอยู่เลย ฝั่งตรงข้ามที่นี่นะฮะก็จะเป็นร้านหัวโค้งคาเฟ่ฮะมีกาแฟอาหาร นั่งจิบกาแฟแลรถไฟแต่ตอนนี้รถไฟน้อยแล้วครับ นานๆจะผ่านมาทีหนึ่งเพราะว่าขึ้นไปวิ่งข้างบนแล้วส่วนทางโน้นเป็นปูนบริษัทปูนซีเมนต์อ่ะ เสียง ชักหวีดแล้วนะฮะ ขบวน สามสี่ศูนย์แก่งคอย กรุงเทพ เตรียมออก เรือขายมาแล้วครับ เคลื่อนมาแล้วครับรถดีเซลราง คันแรกก็ใหม่เหลือเกิน สองคันฉันรักเธอ <laughs> กระจิ๋วหริว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงานจากบางซื่อครับ